ป้าดาวจะมาผัดบวบงูเจ้า ผัดใส่ไข่เนาะ ตัดซอยรากเรียบร้อยแล้วเจ้า ไปเจ้า เฮาไปผัดกั๋นเนาะ ผัดแบบบ้านๆ เฮานี่แหละ ผัดบวบงูเนาะ ใส่น้ำมันไปเจ้า น้ำมันฮ้อน เอากระเทียมลงเลยเจ้า ผัดบวบงูใส่ไข่เนาะ ป้าดาวใส่ไข่สาม เพราะว่ามันใบน้อยเจ้า เอาบวบลงเลย พอดีสั่งของ เปิ้นเอาบวบงูแถมมาหื้อเนาะ ร้านสวนผักไทยตี้ญี่ปุ่นมีหมดเจ้า เปิ้นจะปลูกขายเนาะ ซอสหอยนะ ซอสหอย ซีอิ๊วขาวเจ้า อย่างหนังอีนิดนึง นิดนึง เยอะบ่ได้เจ้า มันจะเค็มเนาะ เหยาะน้ำไปนิดนึ่งเจ้า ป้าดาวจะใส่ทำไม เดี๋ยวน้ำบวบมันก็ออก ออกจะมันหยังเจ้า เอาราดข้าวสวยเนาะ มาเน่อเจ้า มาผัดบวบงูใส่ไข่เจ้า ผัดอะหยังกะจ้างเนาะ เวลาใส่ไข่มันจะหอมหอมนะ ชิมดูได้เจ้า มันจืดมันจ๋างก่อ นี่เฮาบ่เอาน้ำใส่เจ้า มันใส่ไข่มันดูดไปหมดแหละ ผงชูรสเจ้า ผงชูรสก็ชอบใผชอบมันเนาะ เอาพริกลอย 2 เม็ดเจ้า ก็เดี๋ยวป้าดาวก็จะตักออกใส่จานป้าดาวกั๋นเนาะ ผัดบวบงูใส่ไข่ ลำลำทำกันดูเนาะ ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ป้าดาวด้วยเนอะ จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ